นี่ตาบิ๊กๆแบบนี้ลุงบ่าวบอกตัวโตนะ โอ้โหตัวโตเราก็ไม่พลาดจ้ะ นี่ตัวนี้ตาโตโอ้โหตัวใหญ่ตาโตตัวใหญ่จ้ะ นี่นะ โอ้ยตัวนี้เบลออีกแล้วจ้ะทุกคนโอ้ย นี่จ้านี่จ้า ตัวนี้บิ๊กอีกจ้าบิ๊กจ้าลุงบ่าวบอกตากว้าง นี่จ้านี่จ้าเห็นไหม โอ้ตัวนี้ใหญ่จ้ะเพื่อนๆตัวนี้ใหญ่ โอ้โห โอ้ตัวนี้บิ๊กใหญ่กว่าแม่มืออีกนะ เด้งแป๊บเบานี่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 ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่โอ้ยสาปูไม่มีที่ใส่กันทุกคนตรง โอ้ย นี่นี่ตรงนี้ก็มีตาหนึ่งตรงนี้ก็มีตาหนึ่ง นี่จ้า นี่นี่นี่ตรงนี้ก็ตาหนึ่ง โอ้ยตัวใหญ่ๆโอ้ยลุงลุงลุงเอาที่ใส่มาลุง โอ้ยสามตัวลุงสามตัวนี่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 ตัวนี้ก็ตาใหญ่ โอ้โหเต็มกำมือจ้ะทุกคน นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวโต โอ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าหัวแม่มือ โอ้ตัวนี้ก็เบลอลุงบ่าวบอกตัวนี้ก็เบลอไหนจับผิดด้าน โอ้ โอ้โหตัวนี้ใหญ่จริงจ้ะ ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ นี่โอ้ยตัวเล็ก นี่แต่ก็ตัวใช้ได้นะเท่านิ้วก้อย โอ้ยตัวนี้ก็ตัวโต ใช้ได้ใช้ได้นี่นี่นี่อีกตัวอีกตัว ไม่รู้เดินแล้วเดินลามันออกอะไรมึงเอาลุง เอานี่นี่สองตัวเดี๋ยวนะจับตัวเล็กๆก่อนนี่ตัวเล็กๆสามตัว นี่ตัวใหญ่ ว่าแล้วทำไมหนวดกุ้งมันเต็มเยอะแยะไปหมดยาวๆ โอ้ยนี่จ้ะนี่จ้ะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ นี่ หนึ่ง สอง อืมดีดเม็ด โอ้ย นี่ดีดหมด สี่ตัวนะลุงตรงนี้ความจริงอะลุงเดินเข้ามาเหยียบแล้ว ตัวหนึ่ง ตัวตัวจ้ะตัวตัวจ้ะ อุ้ย อุ้ยนี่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 อุ้ยไปเลย อุ้ยนี่นี่นี่อีกตัวอีกตัว อุ้ยอีกตัวอีกตัวต้องทิ้งถัง อุ้ยหาย โอ้ยนี่ นี่ นี่ นี่ตัวโตอีกจ้านอนอยู่นะ อืม จับยากอยู่ในน้ำ อืมตะปบดีๆนี่ตัวหนึ่งลุงบ่าวเดินเลย นี่ นี่อีกตัว โอ้ย ลุงลุงลุงเอาที่ใส่มาหน่อย โอ้ยที่ใส่ก็เอามาอันเดียว โอ้ยนี่ สี่ตัวจากตรงนี้ โอ้ยลุงบ่าวบอกตัวใหญ่มากไปไหนแล้วลุง ขอดูขอดู โอ้นี่จ้ะ โอ้ยตัวนี้ตัวเบ้อเร่อจ้ะทุกคน นี่ นี่จ้านี่จ้า โอ้ยตาเบ้อเร่อตาเบ้อเร่อจ้ะทุกคนตัวนี้ โอ้ย โอ้ยนี่ เอาลุงเอาลุง นั่นตัวนั้นจะลุดออกเลย โอ้ยลุงบ่าวบอกตัวนี้บิ๊ก ลุงบ่าวบอกตัวนี้บิ๊กเลยจ้ะ อืมหลังดำปิดปีเลยนะ นี่นะคะ กุ้งที่เราหาได้ในวันนี้ อุ้ยเกินครึ่งถังจ้ะ นี่ โอ้อย่างเยอะจ้ะครึ่งถังนะครึ่งถังได้นะลุงเนาะ นี่คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะนี่ อุ้ยดูแต่ละตัว